สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นในส่วนของสูตร สอง ตัวล่างแบบ สี่ชุดตรง ซึ่งเป็นสูตรเดินดีที่ผมจะมาคำนวณให้กันสำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามนะครับ ก็จะเป็นแนวทางงวดวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งในส่วนนี้ก็จะเป็นสถิติที่สูตรเดินมานะครับสามงวดงวดแรกที่สูตรเริ่มเดินคือในงวดเดียวสองแปดนะครับสำหรับท่านสนใจสูตร สอง ตัวล่างสูตรนี้มาดูกันครับงวดแรกครับที่สูตรเริ่มเดินคืองวดเดียว สองแปด ในงวดแรกหลักสิบได้ศูนย์กับสองหลักหน่วยทำได้แปดกับเก้า นำมาจับประกบชุดสองตัวที่ได้ก็จะเป็นศูนย์ แปดทำได้สอง แปด หรือที่ศูนย์ เก้าได้สอง เก้าก็มาที่ชุดนี้ครับสอง แปด ซึ่งในสี่ชุดนี้ก็จะมาหนึ่งชุดตรงเนาะถูกเป็นงวดแรกนะครับ สูตรที่เดินมาสามงวดติดนะครับงวดแรกได้สอง แปดนะครับงวดที่สองนะครับหลักสิบได้เก้ากับหนึ่งหลักหน่วยได้สามกับสี่นำมาจับประกบชุดสองตัว นะครับทำได้เก้า สาม หนึ่ง สามทำได้เก้า สี่ หนึ่ง สี่มาที่ชุดนี้ครับเก้า สี่ตรงๆถูกเป็นสองงวด งวดที่สามนะครับงวดที่ผ่านมาถ้าจะเก้า สี่ออกสาม เจ็ด ศูนย์นี้ หลักสิบทำได้สามกับห้า หลักหน่วยทำได้เจ็ดกับแปดนะครับ จับคู่สองตัวได้สาม เจ็ดได้ห้า เจ็ด นะครับทำได้สาม แปดและชุดห้า แปดก็มาที่เลขชุดนี้ครับสาม เจ็ด เข้าที่ชุดนี้เนาะถูกเป็นสามงวดติดนะครับ งวดนี้ก็จะเป็นงวดที่สี่ที่ผมจะมาคำนวณด้วยกันสำหรับ เอฟ ซี ที่ตามมาอยู่ ทีนี้มาลองคำนวณเทียบดูนะว่าสูตรนี้เดินมาสามงวดจริงไหม สถิติในงวดแรกครับสูตรนี้คำนวณออกมานะครับ ได้สอง แปดนี่คือสถิติเนาะที่สูตรเริ่มเดินนะครับ ผมจะนำผลรางวัลที่หนึ่งจะเริ่มในงวดเดียวสี่ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สี่ หนึ่ง นะครับ ถ้าจะสี่ หกออกสอง แปดเรามาลองคำนวณเทียบดูครับ วิธีคิดสูตร สิบล่างสูตรนี้นะครับ จะใช้ตำแหน่งหลักแสนบวกหนึ่งครั้งหลักหมื่นบวกหนึ่งครั้งหลักพันบวกหนึ่งครั้งหลักหน่วยบวกหนึ่งครั้งบวกที่แปดคงที่ครับ เรามาลองบวกเทียบดูครับตัวอย่างในงวดแรกที่ทำได้ เด่นหลักสิบทำได้ศูนย์กับสอง นะครับ สี่บวกศูนย์เป็นสี่ สี่บวกเจ็ดได้สิบเอ็ดบวกหนึ่ง สิบสองบวกแปดของได้ยี่สิบครับตัดมาเอาไปครับใช้ชุดตัวท้ายที่ได้ตัวแรกคือเลขศูนย์ บวกเข้าไปอีกสองแต้มครับ ก็เด่นที่ศูนย์กับสอง นี่คือหลักสิบนะหลักสิบแรกในงวดแรกที่ทำได้เด่นที่ศูนย์กับสองซึ่งเป็นเลขคู่ ทั้งสองตัวเป็นเลขคู่ครับจะเป็นแบบคู่คี่ นะครับ ต่อมาสูตรที่สอง อ่าเป็นสูตรเด่นหลักหน่วยครับแบบสองตัวเดินดี วิธีคิดสำหรับสูตรสองนำหลักหมื่นบวกกันหนึ่งครั้งหลักพันบวกกันสองครั้ง หลักร้อยบวกกันหนึ่งครั้งหลักหน่วยบวกหนึ่งครั้งบวกด้วยสองคงที่ครับ เรามาลองบวกเทียบดูครับ ตัวอย่างในงวดแรกครับหลักหน่วยสูตรนี้ได้แปดกับเก้าครับ นำศูนย์บวกสี่ บวกศูนย์บวกสองบวกด้วยสองคงที่อีกครั้งนะครับ นี่คือวิธีที่สูตรปักหลักหน่วยล่างนะครับศูนย์บวกสี่เป็นสี่บวกสองเป็นหกบวกสองคงได้ได้แปด เด่นตัวแรกที่ได้เลขแปดบวกด้วยหนึ่งเป็นเก้า นี่คือเลขเด่นหลักหน่วยล่างที่ได้ในงวดแรกครับ ทีนี้นำมาจับประกบชุดสองตัวดูครับได้ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ถ้าเป็นสองมันจะเป็นสอง แปด สอง เก้าเนาะ อ่าซึ่งเด่นที่สี่จุด ซึ่งในสี่ชุดนี้นะครับก็จึงมาหนึ่งชุดตรงถ้าจะสี่ หก ในงวดนั้นออกสอง แปด ถ้าจะสี่ หกออกสอง แปดครับก็เข้าที่ชุดนี้ นี่คืองวดที่สูตรเริ่มเดิน อ่ะถูกเป็นงวดแรกครับ งวดถัดมาครับในงวดที่สองนะครับ ในงวดที่สองสูตรนี้ครับคำนวณออกมานะหลักสิบได้เก้ากับหนึ่งหลักหน่วยทำได้สามกับสี่ครับถ้าเรานำมาจับประกบชุดสองตัวที่ได้ก็จะเป็นเก้า สี่ นะครับ เรามาลองคำนวณเทียบดูครับ มาเริ่มมาที่สูตรแรกเป็นสูตรเด่นสิบล่างนะครับแบบคู่คี่ในงวดที่สองสูตรนี้ได้เลขคี่ครับคำนวณมาได้เก้ากับหนึ่งจริงไหมเราก็มาลองคำนวณเทียบดูครับ วิธีคิดนำหลักแสนบวกหนึ่งครั้ง หลักหมื่น บวกหนึ่งครั้ง หลักพันบวกหนึ่งครั้งหลักหน่วยบวกหนึ่งครั้งบวกด้วยแปดคงที่ นี่คือวิธีคิดสูตรหลักสิบล่างนะครับ เราก็มาลองบวกดูครับ ศูนย์บวกเก้าเป็นเก้า เก้าบวกห้าได้สิบสี่บวกเจ็ดยี่สิบเอ็ดบวกแปดคงได้ยี่สิบเก้า ตัดตรงนั้นออกไปครับเด่นตัวแรกที่ได้เลขเก้าบวกเพิ่มอีกสองแต้มครับเป็นหนึ่งนี่คือเลขเด่นหลักสิบล่างที่ได้ในงวดที่สองซึ่งเด่นที่เลขคี่ที่เป็นเก้ากับหนึ่งที่หลักสิบ ถัดมานะสู่สองเป็นสู่หลักหน่วยล่างแบบสองตัวเดินดีในงวดที่สองครับหลักหน่วยล่างสูตรนี้คำนวณออกมาได้สามกับสี่เป็นเลขเด่นหน่วยล่าง นะครับเรามาลองคำนวณดูครับ วิธีคิด นำหลักหมื่นบวกหนึ่งครั้ง หลักพันบวกกันสองครั้ง หลักร้อยบวกกันหนึ่งครั้งหลักหน่วยบวกกันสองครั้งครับบวกที่สองคงที่อีกครั้ง นะครับนี่คือวิธีคิดสูตรหน่วยล่าง นะครับ เรามาลองบวกดูครับเก้าบวกศูนย์เป็นเก้า เก้าบวกแปดได้สิบเจ็ดบวกสี่ ยี่สิบเอ็ดบวกสองได้ยี่สิบสามเนาะเด่นตัวแรกที่ได้คือเลขสามครับนี่คือหน่วยล่างที่ได้ตัวแรก บวกเพิ่มอีกหนึ่งแต้มเป็นสี่ นะครับงวดที่สองหน่วยล่างทำได้สามกับสี่ นะครับหลักสิบได้เก้ากับหนึ่ง นำมาจับ คู่ชุดสองตัวดูครับก็เด่นที่เก้า สาม เก้า สี่ถ้าเป็นหนึ่งก็จะเป็นหนึ่ง สาม หนึ่ง สี่เนาะในงวดที่ออกถ้าจะสอง แปดในงวดนั้นออกเก้า สี่ เลขที่ออกเก้า สี่ครับในสี่ชุดนี้ก็จะมีเลขชุดได้เก้า สี่อยู่ในสี่ชุดนี้เนาะถูกเป็นสองงวดครับ งวดถัดมานะครับงวดที่สามที่ผ่านมานะครับเลขที่ออกคือสาม เจ็ดสูตรนี้ครับคำนวณออกมา หลักสิบ ได้สามกับห้าหลักหน่วยได้เจ็ดกับแปดครับ นำมาจับคู่สองตัวล่างได้สาม เจ็ดนะครับ เรามาลองคำนวณดูครับ อ่ะทีนี้ผมจะนำเลขออกในงวดนี้จะมาตั้งคำนวณดูกันนะครับก็จะเป็นงวดที่ออกเก้า สี่ครับ เราก็มาลองคำนวณเทียบดูครับ มา เริ่มกันที่สูตรแรกนะเป็นสูตรเด่นสิบล่างแบบ คู่คี่ นะครับ วิธีคิดนะครับสำหรับสูตรหลักสิบสูตรนี้นำหลักแสนบวกหนึ่งครั้ง หลักหมื่นบวกหนึ่งครั้งหลักพันบวกหนึ่งครั้ง หลักหน่วยบวกกันหนึ่งครั้ง บวกด้วยแปดคงที่อีกครั้ง นะครับ เรามาลองบวกเทียบดูครับ ในงวดที่สามที่ผ่านมาหลักสิบล่างสูตรนี้ทำได้ สามกับห้าครับเด่นสิบล่างเนาะนี่คือ ตัวอย่างนั้นที่ทำได้ในงวดที่สามที่ผ่านมา หลักสิบได้สามกับห้า นะครับ มาลองบวกดูครับหนึ่งบวกเก้าเป็นสิบบวกเก้า สิบเก้าบวกหก ยี่สิบห้าบวกแปดของนี้ใช้สาม สิบสามเนาะตัดตัดตัวออกไปครับใช้ชุดตัวท้ายที่ได้คือเลขสาม นับเพิ่มไปสองแต้มครับ เป็นห้านี่คือ เลขเด่นสิบล่างที่ได้ในงวดที่สามที่ผ่านมาเด่นที่สามกับห้าครับ ต่อมาหลักหน่วยล่าง หน่วยล่างที่ได้ในงวดที่สามเด่นที่เจ็ดกับแปดวิธีคิดมาดูครับนำตำแหน่งหลักหมื่น บวกกันหนึ่งครั้งหลักพันบวกกันสองครั้งหลักร้อยบวกกันหนึ่งครั้ง หลักหน่วยบวกกันสองครั้งบวกด้วยสองคงที่ครับ เรามาลองบวกเทียบดูครับเก้าบวกแปด บวกหกบวกสองบวกด้วยสองคงที่ครับ เก้าบวกแปดได้สิบเจ็ดบวกหกยี่สิบสาม บวกสองยี่สิบห้าบวกสองยี่สิบเจ็ดครับเด่นตัวแรกที่ได้เลขเจ็ดครับบวกด้วยหนึ่งเป็นแปด นี่คือหน่วยล่างที่ได้ครับเด่นที่เจ็ดกับแปด นำมาจับคู่สองตัวได้สาม เจ็ด ทำได้สาม แปดถ้าเป็นห้าก็จะเป็นห้า เจ็ด ห้า แปด เลขที่ออกในงวดที่สามที่ผ่านมา ออกสาม เจ็ดครับ เลขออกสาม เจ็ดมาที่ชุดนี้ นะครับ สูตรนี้เดินมา สามงวดติด ซึ่งในสามงวดแรกที่เราเห็น นะครับก็จะมาแบบนี้ตรงๆเลยเนาะนี่คือตัวอย่างที่สูตรเดินมานะครับงวดนี้ก็จะเป็นงวดที่สี่ครับที่ผมจะมานำเสนอกันก็จะเป็นงวดแรกนะครับสำหรับสูตรสองตัวล่างสูตรนี้นะครับ สำหรับท่านที่สนใจสูตรนี้มาดูครับซึ่งผมก็จะมาคำนวณด้วยกันนะทีนี้ผมจะนำที่จะในงวดนี้นะจะมาตั้งคำนวณด้วยกัน นะสำหรับ เอฟ ซี ที่ ชื่นชอบนะสูตรคำนวณสองตัวล่างนะครับ มาต่อกันเลยครับงวดนี้ก็จะเป็นงวดที่สี่นะครับสูตรจะเดินต่อได้หรือไม่เราก็มาลองคำนวณ ดูครับงวดนี้นะจะตรงกับ เลขที่เราชอบไหมนะทีนี้ผมก็จะมาตั้งคำนวณดูกัน สำหรับท่านที่สนใจเนาะ สูตรนี้เป็นสูตรปักหลักสิบหน่วยแรกนะครับ มาเริ่มกันที่สูตรแรกเป็นสูตร ดินสิบล่างแบบคู่คี่นะครับ งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ได้เลขคี่ครับมาดูงวดนี้กันครับวิธีคิดสูตรหลักสิบนะนำหลักแสนบนครั้งหลักหมื่นบนครั้งหลักพันบนครั้งหลักหน่วยบนครั้งบนที่แปดคงที่ครับ หกบวกศูนย์เป็นหก หกบวกแปดเป็นสิบสี่บวกสองสิบหกบวกแปด คงที่ยี่สิบสี่ครับดินตัวแรกที่ได้เลขสี่ครับบวกไปสองแต้มครับเป็นหก วันนี้ครับ หลักสิบล่างที่ได้ดินที่เลขคู่คือสี่กับหกดินสิบล่างวันนี้นะครับ ถัดมาสูตรสองเป็นสูตรหน่วยล่างนะครับวิธีคิดก็นำหลักหมื่น บวกกันหนึ่งครั้งหลักพันบวกกันสองครั้งหลักร้อยบวกกันหนึ่งครั้งหลักหน่วยบวกกันสองครั้งบวกด้วยสองคงที่ครับ ศูนย์บวกหกบวกหกบวกสี่บวกด้วยสองคงที่มาลองบวกดูครับ ศูนย์บวกหกเป็นหก หกบวกหกเป็นสิบสองบวกสี่สิบหกบวกสองคงที่สิบแปด เด่นตัวแรกที่ได้เลขแปด บวกไปหนึ่งครับเป็นเก้า หลักหน่วยล่างแบบสองตัวเดินดีเนาะเด่นที่แปดกับเก้าวันนี้ ถ้ามาจากประกบนะชุดสองตัว ก็จะเป็นสี่แปด สี่เก้า ถ้าเป็นหกก็จะเป็นหกแปด หกเก้าถ้าเราจะยึดตามสูตรนี้ที่ได้เนาะเด่นล่างวันนี้นี้สี่ชุดนี้ครับ นำไปพิจารณาดูนะครับสำหรับสูตรนี้ก็เป็นสูตร เดินดีนะครับอีกสูตรที่น่าสนใจเนาะ วันนี้ครับชุดสองตัวแรกนะ ที่ทำได้จากสูตรอันนี้เด่นที่สี่ชุดจะเป็นชุดสี่แปด หกแปด สี่เก้า หกเก้า ประมาณนี้ ถ้าเรายังมั่นใจอยู่แคปหน้าจอกันไว้ ถ้าเกิดสูตรเข้าสามารถที่นำสูตรนี้ไปคำนวณต่อได้นะครับ วันนี้ครับเลขเด่นหลักสิบล่างวันนี้เด่นที่เลขคู่ก็จะเป็นสี่กับหกนั้นเด่นสิบล่าง หน่วยล่างวันนี้เด่นเก้ากับหก นะครับ นำสองสู่เดินดีจับประกบชุดสองตัว เด่นที่สี่ แปด สี่ เก้าครับถ้าจะเลือกหกวันนี้ก็จะเป็นหก แปด หก เก้า ประมาณนี้นะครับ ซึ่งในสี่ชุดนี้นะ เลขชุดที่น่าสนใจ อ่าซึ่งก็จะเน้นไปที่ อ่าเลขชุดสี่ แปด นะครับ สี่ แปด อ่าประมาณนี้ อ่าสุดท้ายนี้ขอ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีครับแล้ว พบกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ